สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ม่อนเก๊าค่านะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาลำปางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ม่อนเก๊าค่าแล้วนะคะ เราก็มาตอนที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วิวสวยมากเลยค่ะ มีจุดให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆเลยค่ะ มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะคะ ให้นั่งรับบรรยากาศที่มันสดชื่นมากๆ แล้วก็เย็นมากเลยค่ะ เราก็จะมีถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิดีโอนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันสวยมากเลย ตอนพระอาทิตย์จะตกดินมันคือแบบสวยแสงมันได้นะคะ เราก็ให้เพื่อนเราเป็นคนถ่ายให้เลยนะคะ ถ่ายเป็นนางเอก เอ็ม วี เลยจ้า มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเพื่อนของเราค่ะ มาเล่นสไลเดอร์นะคะ จะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กนี่ก็ต้องมีผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็น หินเป็นดินนิดนึง เพื่อนเราเลิศมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเล่นบ่อยนะคะ มันเลยแบบเออสบายสบาย
เออ ลงมาเลย สองนิ้วเลย
มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างมือค่ะ เพราะว่าเล่นสไลเดอร์เมื่อกี้นะคะ มือเลอะค่ะ เราก็จะไปล้างมือนะคะ ห้องน้ำเขาดูดีมากเลยนะคะ สร้างจากไม้ค่ะ ดูเก๋เหมือนเราไปเที่ยวที่คาเฟ่เลยนะคะ เราก็ให้ตากล้องส่วนตัวของเราเป็นคนถ่ายให้นะคะ ตากล้องของเราก็มีความอดทนมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพนะคะที่เราถ่ายกับวิวสวยๆนะคะของม่อนเก๊าค่านะคะ ก็ขอจบการนำเสนอทริปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายมือๆในรอบเนี่ย ถ่ายแบบถ่ายมือๆ ไปอยู่ไหนเพื่อน